ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ผมจะได้มาจุดเตารุ่น F5E นะครับ HI-LANDER ให้เบิ่งนะครับ แต่ว่า ผมสิบ่ได้ใส่ไม้นะครับ เอาไม้ใส่นะครับ เพราะว่า นะครับเหตุผลก็คือ มันอยู่ติดหลังคานะครับ เพราะว่าผมยกสูงนะครับ ผมสิ เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อว่า อยากให้ FC เห็นว่าไฟของ เตา F5E นะมันแห้งขนาดใดนะครับ เพราะว่า FC สงสัยมาว่าที่ว่าเห็นเปลวไฟขึ้นนั้นมันบ่แม่นแก๊สนะครับ มันเป็นเปลวไฟที่ว่าก่อนเริ่มแรกเลยนะครับ ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ มันบ่แม่นแก๊สนะครับ มันเป็นเปลวไฟ มันเป็นความร้อนของเตา F5E ที่พุ่งขึ้นไป ในท่อแกนกลางนะครับ แล้วเฮ็ดให้ ไฟมัน ไหม้ มันเกิดความร้อนอุณหภูมิในถังสูง แล้วก็เฮ็ดให้ไหม้คายแก๊สเร็วนะครับ ผมก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่า มันแห้งขนาดใดนะครับ อันนี้คือเศษถ่านที่เตรียมไว้นะครับ อันนี้คือผม ต้องอุด ซีลท่อซีลอย่างเหมือนกับเอาไม้ใส่ทุกอย่าง แต่ว่าบ่มีไม้นะครับ ผมสิเผาถังเปล่าให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ อยากให้เห็นว่าเปลวไฟของ เตา F5E นะครับ ว่ามันพุ่งแห้งทั้งสองรุ่นนะครับ มันสิพุ่งแห้งขนาดใดนะครับ เราก็สิเฮ็ดให้ไหม้คายแก๊สเร็วนะครับ เดี๋ยวผม เตรียมอุปกรณ์จัดแจงจุดก่อนนะครับ พัดลมผมเอามาพัดข้างนอกก่อนนะครับ แล้วเวลาไฟติดเราค่อยใส่ท้ายตอนท้ายนะครับ ตอนนี้ ช่วงแรกเราก็ พัดถ่านให้มันลุกไหม้ดีก่อนนะครับ ครับช่วงนี้ก็ใส่ระยะเวลา ในจักหน่อยนะครับ ผมว่ามันลงโตพอดีนะครับ ความสูงมันนะครับ เฮ็ดง่ายนะครับ ตั้งง่ายแล้วก็จุดง่ายนะครับเนี่ย ตั้งพัดลมไว้ข้างนอกแล้วก็พัดไว้ตอนนี้ไฟแดงขึ้นแล้วครับ เดี๋ยว แดงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมสิอัปโหลดให้เบิ่งนะครับ ครับเพื่อนๆ อันนี้ช่วงแรกๆนะครับ ผมจะให้สังเกตเปลวไฟที่ว่าการสร้างเตา F5E นะครับทั้งสองรุ่นนะครับ ถ้าเราสร้างได้มาตรฐานนะครับสร้างได้ถูกต้องนะครับ ไฟจะรู้สึกว่าสิโน้มเอียงไปทางท่อแกนกลางนะครับดูดเข้าท่อแกนกลางนะครับสิบ่ไหลย้อนกลับออกปากท่อนะครับออกปากทางปล่อง เตาจุดนะครับ ทางด้านกว้างๆนะครับที่ผมบอกนะครับ ถ้าสิไหลออกมาก็แค่ 10% เท่านั้นนะครับเพราะว่าความรุนแรงของไฟมันสิร้อนแห้งนะครับถ้าออกมาก็แค่ 10% นะครับ นอกนั้นสิดูดเข้าท่อแกนกลางนะครับ อันนี้ผม ได้มองให้เห็นภาพช่วงที่ว่าอัน ไฟเขาโน้มเอียงดูดนะครับดูดเข้าท่อแกนกลางให้ได้ 90% ตามที่ว่าผมเคยเอ่ยไปในคลิป ต้นๆนะครับ อันนี้ผมได้เอาภาพมาบอกนะครับนี่คือช่วงหนึ่งนะครับแล้วอีกช่วงหนึ่งเดี๋ยวผมสิเพิ่มฟืนหลายๆแล้วครับเดี๋ยวคอยมาเบิ่งอัน ไฟตอนที่ว่ามันโหมท่อแกนกลางให้สูงๆแล้วก็ ฮ้อนแห้งนะครับ ขอโทษนะครับ บิ๊กมันยางผ่านครับ ครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมสิอัปโหลดเรื่องไฟโหมเข้าท่อแกนกลางนะครับเป็นช่วงที่ว่าตอนนี้ผมก็สิได้เพิ่มฟืนนะครับเพิ่มฟืนเข้าไปหลายๆช่วงนี้บ่ทันขึ้นนะครับ ควันก็บ่มีนะครับเห็นบ่ บ่ทันมีหยังนะครับ ต่อไปผมสิเพิ่มตรงนี้นะครับก็ให้ FC เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่มฟืนนะครับเพิ่มฟืนหน่อย พอติดดีแล้วเราก็ใส่ฟืนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ที่ว่า ไฟกำลังทำงานแรงๆจังซี่ FC กะเบิ่งรอยรั่วของเตานะครับด้านข้างด้านหยังถ้ามีควันมีหยังเราก็เตรียม ดินเหนียวแล้วก็ ผสมแกบครับ ผสมไว้นะครับ หลายในจักหน่อยเพื่อเราสิได้อุดนะครับ เพราะว่าบางครั้ง ความร้อนมันก็สิเกิดรอยแตกรอยแยกนะครับ เห็นบ่ครับข้างหลังนะครับรู้สึกว่าสิมีควันแผ่วออกมาเราก็ต้องรีบอุดนะครับ อันนี้ที่ผมเคยบอกไว้นะครับก็คือข้อเสียของเตายกสูงนะครับ HI-LANDER นะครับ เพราะว่าลมหรืออากาศสิเข้าได้ง่ายนะครับบ่คือเตาดินนะครับ เตาดินที่ว่าเฮาขุดนะครับ ด้านหลังรู้สึกว่า ควันสิเริ่มออกนะครับเพราะว่าแรงอัดมันแห้งนะครับ ตอนที่ผมเฮ็ด เปรียบเทียบกับเตาดินอยู่ข้างล่างนั่นสิบ่มีควันออกมาเลยนะครับ อันนี้คือปัญหานะครับ ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆสิเฮ็ดกับเพื่อนๆก็ต้องแก้ปัญหาอันนี้ให้ได้นะครับก็คือ ให้เอา ดินเหนียวหรืออิหยังครับปิดเตาเฮาดีๆนะครับยาเตาเฮาดีๆนะครับอันนี้ไฟเริ่มโหมแห้งแล้วนะครับ ครับ FC ครับ ผมสิให้เบิ่งไฟนะครับ เดี๋ยวผม เผานานบ่ได้นะครับเพราะว่าหลังคาผมสิไหม้นะครับ เดี๋ยวผมสิได้ ปิดเตาแล้วก็สิได้ ยกเลิกเตานี้นะครับเพราะว่าผมเฮ็ดจำลองแบบขึ้นมาให้ FC เบิ่งซื่อๆครับ ช่วงนี้เฮาเอาฟืนใหญ่ใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่า ไฟน่ะลุกขึ้นแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเปลวไฟนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นบ่ นะครับนี่ ไฟสิลุกอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็สิแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นบ่ มันสิไหม้อยู่ข้างบนแล้วนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับ ครับนี่ ครับ แรงดันก็มีหลายแล้วครับนี่ผมปิดไว้ ครับ มือเว้นอาจสิบ่เห็นชัดแน่จังหน่อยครับมันแจ้งนะครับนี่เห็นบ่เห็นเปลวไฟบ่ครับนี่ครับ ครับ เดี๋ยวผมก็สิได้ ยกเลิกเตานี้นะครับเพราะว่า มันเผาบ่ได้นะครับ ครับ ก็ คำนึงถึงปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านรอบข้างๆนะครับของเตา HI-LANDER ยกสูงนี่ ให้สังเกตว่าถ้าเกิด ไฟมันแลบออกด้านข้างนี่ก็แสดงว่ามันหัวนะครับหัวด้านข้างก็คือหัวข้างเตานะครับ ให้ FC เตรียมดินเหนียวไว้หลายๆนะครับถ้าสำหรับสิสร้างรุ่นยกสูงนะครับ เพราะว่าต้องอุดให้ได้นะครับถ้าอุดบ่ได้ เปลวมันสิออกข้างนอกนะครับเปลวออกนอกสิบ่เข้าท่อแกนกลาง 90% แบบถึง 100% แบบที่ผมบอกนะครับ แต่ถ้าเทสเตาดินขุดนี่สิบ่มีปัญหานะครับ มิดชิดนะครับขึ้นท่อแกนกลางเบิด 100% นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอมาเน้นย้ำก็คือถ้าสิสร้างเตารุ่น HI-LANDER นี่นะครับ ให้ปิดเตาดีๆนะครับปิดด้านข้างนะครับดีๆให้มิดชิด เรา FC ก็สิได้ไฟไปเลี้ยงท่อแกนกลางเต็มที่นะครับ ไฟก็สิลุกอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งอีกรอบนะครับ ครับเห็นบ่ นะครับผมบ่อยากเพิ่มฟืนนะครับ ถ้าเพิ่มฟืนขึ้นมาก็ไหม้แน่นอนครับนี่ข้างบนก็เป็นไหม้นะครับ อันนี้ก็ควันขึ้นแล้วครับฮ้อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิฟ้าวดับนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ